ตลอดการเดินทางในการอัญเชิญพระไตรปิฎก ราชาวานรซุนหงอคงและเหล่าคณะ ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย รวมถึงการต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่พยายามขัดขวางการเดินทางของพวกเขา แต่ด้วยพลังของกระบองวิเศษ ซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยอำนาจเหนือธรรมชาติ จึงทำให้ซุนหงอคงสามารถใช้มันเพื่อกำราบปีศาจและขจัดอุปสรรคต่างๆที่ขวางทาง ทำให้ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งการเดินทางของพวกเขาได้ กระบองวิเศษนี้มีชื่อว่า Ruyi Jingu Bang ซึ่งแปลว่ากระบองที่ทำตามความปรารถนาได้อย่างใจคิด กระบองทำจากโลหะที่เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์และมีความแข็งแกร่งทนทานอย่างยิ่ง เชื่อกันว่าทำจากเหล็กดำผสมทองคำและไม่สามารถทำลายได้ มีน้ำหนักถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จิน หรือประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่หงอคงสามารถถือและใช้งานได้อย่างสบาย ด้วยพลังอันมหาศาลของเขา กระบองวิเศษนี้เดิมทีเป็นเสาค้ำยันมหาสมุทร ซึ่งเป็นอาวุธวิเศษที่ตั้งอยู่ใต้ท้องทะเลลึก หงอคงได้พบกระบองวิเศษนี้ที่ตำหนักของเทพเจ้ามังกรในทะเลตะวันออก หงอคงประทับใจกับพลังและคุณสมบัติของกระบองวิเศษ จึงขอให้เทพเจ้ามังกรยกกระบองนี้ให้กับเขา ซึ่งในที่สุดเทพเจ้ามังกรก็ยินยอม เนื่องจากไม่สามารถปฏิเสธความมุ่งมั่นและความสามารถของหงอคงได้ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของกระบองวิเศษนี้คือ สามารถเปลี่ยนขนาดได้ตามใจปรารถนา กระบองสามารถหดเล็กจนขนาดเท่าเข็มหมุด และขยายใหญ่จนกลายเป็นเสาขนาดมหึมาที่ใช้ยึดท้องฟ้าและโลกได้ นอกจากการเปลี่ยนขนาดแล้วยังแปลงเป็นสิ่งอื่นๆ ตามที่หงอคงต้องการได้ เช่น อาวุธอื่น หรือเครื่องใช้ต่างๆ เหตุการณ์การใช้กระบองวิเศษต่อสู้ระหว่างหงอคงกับปีศาจบางตน หนึ่ง ปีศาจกระทิงเหล็ก ปีศาจกระทิงเหล็กมีชื่อว่าจินเจียวต้าวัง และหยินเจียวต้าวัง เป็นปีศาจกระทิงสองพี่น้องที่มีพลังแข็งแกร่ง มีเวทมนต์ และอาวุธวิเศษ ทั้งยังเป็นผู้ปกครองภูเขาแห่งหนึ่งในดินแดนตะวันตก และได้วางแผนจับตัวพระถังซัมจั๋งเพื่อกินเนื้อของเขา ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เป็นอมตะ หงอคงและคณะเดินทางผ่านภูเขา ทำให้พบกับปีศาจกระทิงเหล็กทั้งสอง พวกมันได้แปลงร่างเป็นมนุษย์และใช้เวทมนต์สร้างภาพลวงตา เพื่อลวงพระถังซัมจั๋งและคณะให้หลงทาง แล้วจับตัวพระถังซัมจั๋งไปยังถ้ำเพื่อเตรียมการสังเวย หงอคงที่มีความสามารถในการมองทะลุภาพลวงตาและแปลงร่างได้ พยายามที่จะช่วยพระถังซัมจั๋งและเผชิญหน้ากับปีศาจทั้งสอง หงอคงรู้ว่าพวกมันมีสมบัติวิเศษที่ทรงพลังมาก เขาจึงแปลงร่างเป็นหนึ่งในปีศาจและหลอกล่อให้ปีศาจอีกตนมอบสมบัติวิเศษให้กับเขา เมื่อหงอคงได้สมบัติวิเศษเหล่านั้น เขาก็ใช้พลังของมันย้อนกลับโจมตีปีศาจทั้งสองล้มลง และใช้กระบองวิเศษปราบพวกมันได้สำเร็จ สอง ปีศาจแมงมุม ปีศาจแมงมุมเป็นปีศาจหญิงเจ็ดตน อาศัยอยู่ในถ้ำที่ภูเขาสีม่วง พวกมันเป็นปีศาจที่มีความงดงาม และสามารถล่อลวงผู้คนให้หลงเข้าไปในถ้ำ พวกมันจะใช้ใยที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นยึดจับไว้ ทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับตัวได้ เมื่อคณะของพระถังซัมจั๋งเดินทางผ่านภูเขาสีม่วง พวกเขาถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมและเสียงดนตรีที่ปีศาจแมงมุมสร้างขึ้นเพื่อหลอกล่อ พวกมันแปลงกายเป็นหญิงสาวสวย แล้วเชิญชวนให้พระถังซัมจั๋งและคณะเข้าไปในถ้ำของพวกมัน หงอคงที่ถูกจับตัวได้หาวิธีหลุดพ้นจากใยแมงมุม เขาขยายกระบองวิเศษให้ใหญ่ขึ้น และฟาดใยแมงมุมที่ปีศาจแมงมุมปล่อยออกมาอย่างรุนแรง ทำให้ใยแมงมุมแตกสลาย เมื่อปีศาจแมงมุมเห็นว่าหงอคงสามารถสลัดใยของพวกมันได้ จึงรวมตัวกันโจมตีหงอคงโดยใช้เขี้ยว กรงเล็บ และเวทมนต์ หงอคงจึงใช้กระบองฟาดใส่ปีศาจแมงมุมทั้งเจ็ดจนพวกมันพ่ายแพ้ไปในที่สุด สาม ปีศาจราชสีห์หิมะ ปีศาจราชสีห์หิมะ หรือเสียซือจิง เป็นปีศาจที่มีลักษณะคล้ายราชสีห์แต่มีขนสีขาวดุจหิมะทั้งร่างกายของมัน สามารถกลมกลืนไปกับพายุหิมะที่มันสร้างขึ้น ปีศาจราชสีห์หิมะมีพลังเวทมนต์ในการควบคุมหิมะและน้ำแข็ง มันสามารถเรียกพายุหิมะที่รุนแรงและควบคุมอุณหภูมิให้หนาวเย็นจนถึงขีดสุดได้ ระหว่างการเดินทางผ่านภูเขาหิมะ พระถังซัมจั๋งและคณะต้องเผชิญหน้ากับพายุหิมะที่รุนแรงและหนาวเย็นอย่างผิดปกติ ซึ่งพายุหิมะนี้เป็นของปีศาจราชสีห์หิมะที่ได้ใช้พลังเวทมนต์สร้างขึ้นเพื่อแยกคณะเดินทางออกจากกัน ทำให้หงอคงและศิษย์คนอื่นไม่สามารถช่วยพระถังซัมจั๋งได้ทันท่วงที พระถังซัมจั๋งถูกลักพาตัวและนำไปยังถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ภายในภูเขาหิมะ ซึ่งหนาวเย็นและมีพายุหิมะคอยปกป้องไม่ให้ใครเข้าใกล้ได้ หงอคงพยายามตามหาพระถังซัมจั๋งและต้องเผชิญหน้ากับปีศาจราชสีห์หิมะที่พยายามโจมตีด้วยพายุหิมะ น้ำแข็ง และความหนาวเย็น หงอคงใช้กระบองวิเศษในการป้องกันการโจมตีของพายุหิมะ แล้วเขาได้เหวี่ยงกระบองฟาดใส่ปีศาจราชสีห์หิมะอย่างรุนแรง จนมันพ่ายแพ้และล่าถอยไป สี่ ปีศาจมังกรทอง ปีศาจมังกรทอง หรือจินหลงจิง เป็นปีศาจที่มีพลังในการควบคุมไฟ และพ่นเปลวไฟที่ร้อนแรง มันได้ใช้พลังของมันสร้างไฟป่าที่ลุกโชนเพื่อขัดขวางการเดินทางของพระถังซัมจั๋งและคณะ หงอคงต้องต่อสู้กับปีศาจมังกรทองในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยไฟและความร้อน เขาใช้กระบองวิเศษในการป้องกันการโจมตีด้วยเปลวไฟและควบคุมการขยายตัวของกระบองเพื่อหลบหลีกการโจมตีของมัน ปีศาจมังกรทองพยายามใช้พลังของมันในการพ่นไฟอย่างรุนแรง แต่หงอคงใช้กระบองจู่โจมใส่ปีศาจมังกรทอง จนมันถูกทำลายและไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับคณะเดินทางได้อีก ซุนหงอคง คือราชาแห่งลิงผู้มีพลังมหาศาล ซึ่งเป็นตัวละครเอกในวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วหรือการเดินทางไปตะวันตก อันเป็นหนึ่งในสี่วรรณกรรมคลาสสิกสำคัญของจีนที่เขียนโดยหวังหัวซินในศตวรรษที่ สิบหก เรื่องราวของไซอิ๋วดัดแปลงมาจากตำนานจริงของการเดินทางของพระถังซัมจั๋งที่เดินทางไปยังชมพูทวีปหรืออินเดีย เพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังจีน เรื่องราวเริ่มต้นด้วยซุนหงอคงที่ได้พลังจากการฝึกฝนเวทมนต์อย่างเข้มงวด หงอคงได้รับกระบองวิเศษ สามารถควบคุมพลังเหนือธรรมชาติ เขามีความสามารถในการเหาะไปในอากาศและแปลงร่างได้อย่างหลากหลาย พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรส่งหงอคงให้ไปคุ้มครองพระถังซัมจั๋งในการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก โดยมีศิษย์อีกสองคนได้แก่ เจียจังหรือตือโป๊ยก่าย ผู้มีรูปร่างคล้ายหมู และซางซังหรือซัวเจ๋ง ผู้เป็นอดีตปีศาจปลาร่วมเดินทางไปด้วย ตลอดการเดินทางผ่านภูเขาและทะเล หงอคงและคณะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย รวมถึงปีศาจและศัตรูต่างๆ ซึ่งพยายามขัดขวางการเดินทางของพวกเขา ท้ายที่สุด การเดินทางของคณะก็ประสบความสำเร็จในการอัญเชิญพระไตรปิฎก ซุนหงอคงได้รับการยกย่องให้เป็นพระพุทธเสียนเจิน ซึ่งหมายถึงพระพุทธผู้มีชัยชนะในการต่อสู้ เขากลายเป็นหนึ่งในเทพเจ้า หรือพระพุทธองค์ในพุทธศาสนา ซึ่งมีชีวิตอยู่โดยไม่สิ้นอายุขัย สิ่งหนึ่งที่ทำให้การเดินทางนี้สำเร็จลุล่วงได้ คือกระบองวิเศษของซุนหงอคง ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนขนาดและพลังได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขยายเพื่อเพิ่มพลังโจมตี การหดเล็กเพื่อความคล่องตัว หรือการสร้างกำแพงป้องกัน กระบองวิเศษนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ซุนหงอคงสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และเอาชนะปีศาจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดการเดินทาง สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอกำลังใจเพื่อสร้างผลงานต่อๆไป โดยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ